มาดูบรรยากาศการหาเสียงนะคะ เรียกว่าโค้งสุดท้ายแล้วแหละ เมื่อสักครู่เราเปิดนับถอยหลังกันเท่าไหร่นะ สิบเก้าวันเท่านั้นเองนะคะ
สิบเก้าวัน
จนถึงตอนนี้หมายเลขผู้สมัครโดยเฉพาะเขต เขตที่เราจะไปใช้สิทธิ์เนี่ย เราจำได้หรือยัง
ในบ้านของเรานะครับคุณผู้ชมอย่าสับสนกันนะอันนี้สับสนนะฮะ
อ่านะคะ ในเขตของเราในพื้นที่ของเรา เราจะเลือกหมายเลขอะไรจำได้หรือยังนะคะ
อืม
ศึกษานโยบายของแต่ละพรรคให้ดีให้ละเอียดถี่ถ้วนนะคะ ไปเลือกให้ถูกต้องแล้วตอนที่กาเนี่ยก็จะต้องมีสติอันนี้คือบอกตัวเอง
กาให้ถูกใบ
กาให้ถูกใบกาให้ถูกเบอร์ โดยเฉพาะสสเขตอย่างเงี้ยมันเยอะใช่ไหมก่อนที่จะกาเนี่ยไล่ดูให้ดีเฮ้ยใช่เบอร์นี้ไหมเพราะถ้ากาผิดปั๊บไปขีดค่าทิ้งแล้วจะกาใหม่
บัตรเสียทันที
นะเสียสิทธิ์ไปเลยของเราเสียคะแนนของเราไปเลยเพราะฉะนั้นช้าๆมองชัดๆดูดีๆแล้วค่อยกานะคะในขณะที่บรรดาผู้สมัครไม่ว่าจะเป็นทั้งบัญชีรายชื่อทั้งสสเขตตอนนี้เขาก็ลงพื้นที่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คึกคัก
อืม ไม่ได้หยุดกันนะฮะ
ไม่ได้หยุดกันเลยนะคะเราจะเห็นบรรยากาศสีสันในแต่ละพื้นที่เรียกว่าดุเดือดเลยแหละหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เองออกมาขวางนโยบายลดแลกแจกแถม
อ่า
บอกว่าเป็นประชานิยมที่ไร้ความรับผิดชอบหวังจะมาหลอกคะแนนเสียงของพี่น้องประชาชน
อ่า อ่าก็เป็นการตอบโต้นโยบายกันไปนะฮะ
อ่านะคะส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศชัดอยู่ต่ออีกสองปีค่ะเพื่อให้การพัฒนาไม่สะดุดนะคะนี่เป็นตัวอย่างสองพรรคเดี๋ยวมีไล่เรียงมาให้ดูอีกหลายพรรคการเมืองเริ่มกันที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก่อนนะคะประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรครวมไทยสร้างชาติพร้อมหัวหน้าพรรคและผู้บริหารลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครสสจังหวัดอุดรธานีหาเสียงค่ะประชาชนก็ไปรอต้อนรับนะคะมีผูกผ้าขาวม้ามีแจกลายเซ็นให้ด้วยนะคะนี่ค่ะประชาชนก็ขอลายเซ็นนะคะบนเวทีปราศัยเนี่ยพลเอกประยุทธ์พูดบางช่วงบางตอนบอกว่าเหตุผลที่จะอยู่ต่ออีกสองปีก็คือเพื่อให้การพัฒนาบ้านเมืองไม่สะดุดจะได้สานต่องานที่ยังค้างค้างก่อนจะส่งต่อให้กับคนอื่นในอนาคตแล้วก็จะทำให้ประชาชนมีรายได้สูงขึ้นหาเงินเข้าเพื่อดูแลคนไทยทั้งประเทศแล้วก็เปรียบตัวเองด้วยนะพลเอกประยุทธ์บอกว่าเปรียบตัวเองเนี่ยเป็นนักบินที่มีสมรรถภาพมีประสบการณ์เพราะฉะนั้นเวลาเกิดวิกฤตก็จะช่วยนำพาเครื่องบินให้ปลอดภัยแต่ถ้าเป็นเด็กอาจจะตกใจได้
อืม อ่า อ่านะครับนั่นคือพรรคแรกนะครับไปต่อกันที่พรรคประชาธิปัตย์วันนี้ประชาธิปัตย์ลงพื้นที่ไปที่พระนครศรีอยุธยานะครับนำทีมมาโดยคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคนำทัพผู้สมัครสสพร้อมกับทีมงานจุรินทร์ออนทัวร์ไปพบปะประชาชนในตลาดเจ้าพรหมนะโดยมีแฟนคลับเข้ามาเนี่ยเข้ามาทักทายเข้ามามอบดอกไม้มาขอถ่ายรูปกันเป็นจำนวนมากซึ่งทางคุณจุรินทร์ก็ได้มีการพูดถึงจุดแข็งของพรรคนะครับว่าเป็นนโยบายที่ตกผลึกแล้วทำได้จริงมีความรับผิดชอบไม่สร้างภาระให้กับประชาชนซึ่งจะไม่ขึ้นภาษีหรือไม่ไปกู้มาเพื่อจะมาลดมาแลกมาแจกมาแถมเพราะเชื่อว่าเป็นนโยบายประชานิยมที่ไม่รับผิดชอบเกิดความเสี่ยงต่อระบบการเงินของประเทศและมั่นใจนะครับว่าคนไทยอ่านออกว่านโยบายไหนทำได้นโยบายไหนหลอกเอาคะแนนเสียงเท่านั้นครับ
ค่ะ ไปดูจากทางฝั่งของพรรคเพื่อไทยกันบ้างนะคะ นางสุกมลคุณปลื้มสสผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะ พร้อมด้วยทีมงานลงพื้นที่ศาลเจ้าพ่อโกมินซัมเทียนไกล่ที่อ่าวอุดมอำเภอศรีราชา ก็ขอคะแนนของคนในพื้นที่ แล้วก็มีการจัดงานรดน้ำขอพรผู้สูงอายุในช่วงสงกรานต์ด้วยนะคะ ประชาชนก็ให้ความสนใจขอโอกาสให้เข้าไปทำงานในสภาผลักดันนโยบายเรื่องของการลดค่าน้ำมัน ค่าไฟ ค่าแก๊สหุงต้ม และโครงการที่โดดเด่นก็คือดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทให้กับประชาชนอายุ สิบหก ปีขึ้นไป จะได้นำไปกระตุ้นเศรษฐกิจเร่งด่วนในชุมชนนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของนโยบายบัตรประชาชนใบเดียว สามารถรักษาได้ทุกโรงพยาบาลค่ะ ไปดูสักอีกหนึ่งพรรคการเมืองนะคะ พรรคไทยศรีวิไลค่ะนำโดยพี่เต้นะคะพี่เต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์นะคะนี่ค่ะพร้อมทีมงานลงพื้นที่ภาคใต้ขอคะแนนเสียงจากชาวยะลานะคะชูนโยบายยกเลิกพรกฉุกเฉินแล้วก็ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่
อา
หลังจากสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ขึ้นรถหาเสียงแนะนำตัวแนะนำนโยบายของพรรคไทยศรีวิไลนี่ค่ะ
อืม
ขึ้นรถแห่แบบนี้ไปทั่วเมืองนะคะบอกว่านโยบายของพรรคเนี่ยคือจะช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นส่งเสริมเกษตรกรชาวสวนยางมีรายได้มากขึ้นด้วยการแปรรูปยางบอกว่าจะทำให้ราคายางเนี่ยขยับไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ครับ อ๋อ
ต่อกิโลกรัม
ครับ
นะคะแล้วก็สำหรับพรรคส่งผู้สมัครครบทั้งสามเขตตั้งเป้าไว้ยะลาน่าจะได้เขตยะลาสักหนึ่งเขตนะคะ